สวัสดีค่ะ มีข้อมูลสาระดีๆมานำเสนอ ซานตาคลอส ตัวจริงเป็นใครมาจากไหน ทุกครั้งที่ถึงเทศกาลคริสต์มาสภาพชายแก่ร่างท้วม หนวดเคราสีขาวในชุดสีแดงหรือซานตาคลอส คือสัญลักษณ์แห่งความสุขที่เด็กทั่วโลกรอคอยแต่รู้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้ว ชายผู้นี้มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์และไม่ได้ชื่อซานตาคลอสมาตั้งแต่ต้น บทความนี้จะพาไปไขคำตอบว่าเขาคือใครและทำไมชื่อของเขาถึงเพี้ยนมาเป็นชื่อที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน ตัวจริงของซานตาคลอสคือเซนิโคลัส ต้นกำเนิดของซานตาคลอสมาจากนักบุญที่มีชื่อว่าเซนิโคลัส ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่สี่ ท่านเป็นบิดาปะแห่งเมืองไมรา ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศตุรกีเซนิโคลัสมีชื่อเสียงในเรื่องความใจบุญสุนทานและชอบช่วยเหลือคนยากจน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนตำนานเล่าว่าท่านมักจะนำทรัพย์สินส่วนตัวไปบริจาคให้กับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก โดยมักจะทำอย่างลับๆไม่ให้ใครรู้เพื่อไม่ให้ผู้รับรู้สึกอับอาย ด้วยคุณงามความดีนี้ท่านจึงได้รับการยกย่องให้เป็นนักบุญอุปถัมภ์ของเด็กๆและชาวเรือ จากซินเตอร์คลาสสู่ซานตาคลอส คำถามที่หลายคนสงสัยคือ แล้วชื่อซานตาคลอสมาจากไหน คำตอบอยู่ที่การอพยพของชาวดัตช์ไปยังทวีปอเมริกาในวัฒนธรรมเนเธอร์แลนด์ พวกเขาจะเรียกนักบุญนิโคลัสว่าซินเตอร์คลาส ซึ่งเป็นคำย่อมาจากซินต์นิโคลอสเมื่อชาวดัตช์อพยพไปตั้งรกรากที่นิวอัมสเตอร์ดัม ปัจจุบันคือนิวยอร์ก พวกเขานำประเพณีการเฉลิมฉลองนักบุญผู้นี้ไปด้วย แต่ด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษของชาวอเมริกันท้องถิ่นทำให้การออกเสียงคำว่าซินเตอร์คลาสเพี้ยนไปเรื่อยๆจนกลายเป็นซานตาคลอส ในที่สุดและกลายเป็นชื่อที่คนทั่วโลกใช้เรียกชายใจดีผู้นี้มาจนถึงปัจจุบัน ตำนานถุงเท้าและปล่องไฟ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของซานตาคลอสคือการปีนปล่องไฟเพื่อหย่อนของขวัญ เรื่องนี้มีที่มาจากตำนานหนึ่งของเซนิโคลัส ที่เล่าว่าท่านต้องการช่วยเหลือชายยากจนที่มีลูกสาวสามคนแต่ไม่มีเงินพอจะจัดงานแต่งงาน ท่านจึงแอบปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านและหย่อนถุงทองคำลงไปทางปล่องไฟเรื่องบังเอิญคือ ถุงทองคำนั้นตกลงไปในถุงเท้าที่ลูกสาวทั้งสามตากผิงไฟไว้พอดี เรื่องเล่านี้จึงกลายเป็นธรรมเนียมการแขวนถุงเท้าไว้หน้าเตาผิงในวันคริสต์มาส เพื่อรอรับของขวัญจากซานตาคลอสนั่นเอง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ